พาดูดอกไม้แล้วทีนี้ก็จะดูผักบ้างเด้อบัดนี้ พาดูผักในสวน อันนี้ใบลีก นี่ กอใหญ่ๆนี่ ใบใหญ่ๆนี่ เป็นใบลีก แล้วก็มีใบหอม ปลูกผสมผสานกันไป แล้วก็มีผักกาด นี่ นี่ก็ผักชีฝอย ใกล้จะกินได้แล้ว ยาวแล้ว นี่ ผักกาดก็เกือบกินได้แล้วเหมือนกัน กำลังอ้อๆ <laughs> กำลังอ้อๆ เอานิ้งนั่งทำงานอยู่ในบ้าน แซวแม่ อันนี้ใบโหระพา ใบโหระพา อันนี้มาโผล่แซมยังไงนี่ผักกาด ใบโหระพา ผักชี ต้นหอม ลีก ผักกาด หมู่ฟาซา ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูสวนไกลๆบ้านจักหน่อย ไกลประมาณ 10 เมตร 5 เมตร <laughs> อันนั้นปลูกที่ข้างๆ patio ใกล้ครัว เวลาทำกับข้าววิ่งออกมาเด็ดไปใส่หม้อแกง ส่วนอันนี้ก็เป็นแตงกวา อันนี้ cucumber แตงกวาพวกนี้ นี่ก็ผักชีฝอยโผล่ขึ้นมามั่ง ผสมผสาน คือสลัดเมล็ดแก่มันตรงไหนมันก็จะโผล่ตรงนั้นแหละ แต่ใบบัวบกไม่โผล่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นถั่ว green bean อันนี้ก็เป็นถั่วลันเตา ถั่วลันเตาเป็น peas นี่ไงแซมใหม่ งอกแล้ว พวกแซมใหม่กำลังงอก กำลังโผล่ ถั่วลันเตา ถั่วเขียว <laughs> จะเรียก ถั่ว green bean อันนี้เป็นผักกาดจีน spinach โผล่ช้าจังเลย อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศ อวบอัน ส่วนอันนี้เป็นมิ้นท์ เป็นพวกใบสะระแหน่ มันจะมีหลายชนิด นี่ชนิดนี้มันก็จะเป็นขนๆหน่อย เห็นไหม อันนี้ของไทยมันก็จะเคลียร์หน่อย ไม่มีขน รู้สึกจะมีสามชนิด นี่ ชนิดไทยๆ เห็นไหม ใบของเขา มันจะกลมกลมๆ ใหญ่ๆ ของเรามันจะเล็กๆ เรียวๆ ต่างกัน นี่อีกชนิดหนึ่ง มันมีสามชนิด นี่เห็นไหม ผักชีฝอยขึ้นทุกที่ อย่างที่บอกอะ สลัดเม็ดแก่มันตรงไหน มันก็จะโผล่ให้ตรงนั้น อันนี้ผักกาด ซื้อมากิน ตัดเอาแต่ใบกิน แล้วก็เอาตรงกกมันมาจุ่มดิน แตกใบแล้ว รู้สึกจะเกิดขึ้นเหมือนกัน อันนี้มะเขือเทศ เขือเทศ เขือเทศออกลูกแล้ว นี่อีกดอกช่อหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกหอม หอมป่า นี่ตัดไปกินรอบนึงแล้วเด็ก กระเทียมดอก แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวก asparagus พวกหน่อไม้ฝรั่ง มันก็ยังปีที่แล้ว หรือย้ายพวกสะระแหน่ไปปลูกในกล่องนี้แหละ แต่ย้ายไม่หมดเห็นไหมมันยังมีรากมีอะไร ติดอยู่ ใต้ดินเนี่ยมันก็เลยโผล่ใน กล่อง ของหน่อไม้ฝรั่ง อ๋อดอกไม้นี่เดี๋ยวว่าจะย้ายอยู่ นี่สี่กอนี่ แต่คิดว่าจะย้ายอันนี้เพราะมันอยู่ตรงมุมในแลนนี้ แลนนี้จะเอาออกจากฮอสตา ส่วนอันนี้ก็ น่าจะขุดออกเพราะมันรากเขาติดโคนต้นไม้นี่โพด ว่าจะย้ายสักสองกอไปปลูกหน้าบ้าน ปลูกตรงหน้าบ้านเอา นี่ไงดอกสีม่วงที่ย้ายออกเมื่อวานนี้ที่ขุดทุลักทุเลอ่ะ นี่บานละ มันบังกุหลาบเพราะกุหลาบต้นน้อยๆเห็นไหม เป็นตอๆเนี่ย ก็เลย กอนี้ ดอกตูมเยอะยังไม่บาน นะ ดอกตูมเขา อันนี้ตั้งแต่จะต้องตัดทิ้งนี่กิ่งนี้ตายแล้วนี่ กิ่งเท่าๆนี้ ตายแล้ว ตัดแล้วก็ต้องเอาเผาไฟเลยเพราะว่าจะไม่โยนรวมกับ มุมนู้น เดี๋ยวเวลา โกยแล้วไปโกยโดนหนาม อีกส่วนหนึ่งกุหลาบอีกหลังบ้านนะนี่นะ กุหลาบอยู่หลังบ้าน คิดว่าจะย้ายไอ้นี่ด้วยนี่ ย้ายดอกนี้ดอกสีเหลืองที่เป็นชั้นน่ะ นี่ว่าจะย้ายเขาอยู่ อันนี้ดอกพุทธรักษามีอยู่กอเดียวให้เขาอยู่นี่แหละ ให้เขาอยู่ตรงนี้แหละอยู่กับกุหลาบ อ่ะทีนี้ดูผักดูดอกไม้อยู่นิดนึง ไม่นิดหรอกดอกไม้บ่อยเลย <laughs> แล้วก็ อันนี้บลูเบอรี่ ดก ไหม ก็มีบลูเบอรี่แล้วก็มีแอปเปิลแอปเปิลไม่เป็นลูกไม่เป็นผลเลยปีนี้แต่บลูเบอรี่นี้ได้กินหลายปีแล้วดกทุกปี แล้วก็อันนี้ลูกท้อ เรียกอีกอย่างพีช เป็นลูกท้อนะภาษาไทยใช่ไหม ตอเตะ ดกเหมือนกันนี่ นี่ ส่วนนี้เป็นต้นเชอร์รี่ สองต้นนี้เชอร์รี่มีลูกดกมากปีนี้ พีชนี่ก็ดก ลูกท้อเนี่ยดก บลูเบอร์รี่ก็ดก อยู่สามกอ ส่วนเกรป อันนี้เป็นองุ่น องุ่นนี่ดอกเยอะเหมือนกันนี่ พันเสาขึ้นนี่ องุ่น ส่วนป่าด้านหลังนี่เป็นราสเบอร์รี่ เห็นไหม ราสเบอร์รี่ งามเชียว ถางทิ้งทุกปี ส่วนอันนี้ก็ดอกไม้ นี่แหละที่ย้ายออกไป เพราะว่ามันมาอยู่ริมรั้วไง มันอย่างเงี้ย เห็นไหม รอย ไม่อยากให้ลามมาแตะรั้วเขา นี่ รื้อออกไป ให้เหลือเขาอยู่หย่อมเดียวนี่ นี่ไงดอกชบา เห็นไหม ถ้าเขาอยู่ตรงมุมที่แบบเข้ากับเขาเงี้ย เขาจะงามมาก งามเร็ว เห็นไหม องุ่นครับ องุ่นครับ ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่นี้เริ่มออกผลละ เยอะเหมือนกันปีนี้ สิ นี่เยอะ ทำมุมเอาไว้เดินมาเก็บข้างนี้ แต่ก่อนนี้มาตรงนี้ไม่ได้ เพราะมันติดรั้ว โอ๊ย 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 เกาะแข้งเกาะขา ขอทางไปหน่อยครับ ขอทางไปหน่อยครับ อันนี้คือป่าผลไม้นะคะ ป่าผลไม้ นี่ดอกชบา ย้ายไว้ทุกมุม อยู่เฉยๆ ไม่ค่อยเป็นหรอก นี่ก็ดอกไม้ ย้ายนาง เดี๋ยวจะมาย้ายดอกไม้หลังบ้านไปไว้หน้าบ้านบ้าง เพราะหน้าบ้านยังมีมุมอยู่ เออ แล้วก็ลืมให้ดูพลัม ลูกพลัม นี่สองต้น ปีนี้มีผลอยู่ ดก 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 นะ เดี๋ยวให้สุกแล้วจะเก็บภาพให้ดูอีก เหลืองอร่ามเต็มต้น นี่ ชบา ชบาต้นใหญ่ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้ดอกสีม่วง นู่นอีก ย้ายทุกที่ ย้าย ปลูกทั่วเลย มันปลูกติดง่าย และอีกอย่างเนี่ย ไอ้ดอกเนี่ย เมล็ดมันหล่นแล้วมันงอกเต็มเลยนะ ต้นมันนะ ต้นน้อยๆ ใต้ต้น แล้วก็ถอน ถอนไปปลูกมันก็ขึ้น อ่ะ เดี๋ยวให้ดูผลไม้อีกชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นเคอร์เรนต์ เคอร์เรนต์ที่เขาทำแจมอ่ะ แต่นี่เรามีแค่ มันมีไม่เยอะ ก็เอากินส้มเอา ใส่น้ำปลา ตัดด้วยน้ำตาลพริกป่นบางๆ โรย โอ้ย แซ่บ นี่ผลเขา นี่ครับ โอ้ย เอา โอ้ สงสัยที่ต้องได้ย้ายกันอีกแล้วเดี๋ยวนี้ มาขึ้นยังไงตรงนี้นะ ขึ้นบนท่อไม้นี่ เดี๋ยวย้ายไปปลูกอีก นี่อีกเบี้ยหนึ่ง โอ้ หลายเบี้ยอยู่ เดี๋ยวต้องย้าย อันนี้เป็นบาร์ของฉันเองแหละ เวลาลงเล่นน้ำก็ได้วางขวดเบียร์แก้วเบียร์ หรือแก้วไวน์ก็ว่า แล้วแต่อารมณ์อยากดื่มอะไร นี่แหละสวนของค่อย ก็ดอกลิลลี่ฮอสตานี่ สามีบอกเป็นเจ้าแม่ เป็นพระราชินีฮอสตาในหมู่บ้านนี้พะนะ <laughs> เยอะจริงๆ ดูสิ ทุกที่ นี่ก็เคอเรนนี่ ย้ายจากพุ่มนั้นแหละ มาตรงนี้ อย่างที่บอกอะ เห็นอีกหลายเบี้ยว่าจะย้ายอยู่ ย้ายไปปลูกมุมนู้น นู่น เห็นไหม มีอยู่กอหนึ่งแล้วนู่น ไปปลูกให้มันเป็นพวกกันตรงนู้นอีกมุมหนึ่ง จะได้เคอเรนสามพุ่มสามที่ โอเค นานแล้วเดี๋ยววิดีโอก็ได้ แค่นี้แหละ เดี๋ยวจัดแจงเล่นกับสวนสักพักก่อน ก่อนไปจิม